สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปี เตรียมจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เวลา สิบสองนาฬิกาที่สนามกอล์ฟกรีนเวลเล่คันทรีคลับบางนา
ในกอล์ฟการกุศลครั้งนี้เราก็จัดเพื่อจะหาทุนสมทบทุนให้กับคนหูหนวกนะฮะ
นำรายได้ส่วนหนึ่งมอบโครงการต้นกล้าตากล้องท่องเที่ยวไทย เพื่อน้องที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ คปภ.จัดงานสื่อมวลชนสัญจรที่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี สรุปผลงานในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา วิกฤตการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทำให้ประชาชนทั่วไปรู้จักคปภ.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยมากขึ้นโดยเฉพาะการประกันภัยโควิด สิบเก้า เจอจ่ายจบ และบริษัทประกันภัยหลายบริษัทล้มเกิดปัญหาคาราคาซัง เรื่องการตีความการร้องเรียนการจ่ายสินไหมทดแทนคาบเกี่ยวมาจนถึงปัจจุบันและอนาคตหนำซ้ำยังมีร่างกฎหมายประกันภัยที่ยังตกค้างอยู่ในรัฐสภา เช่นร่างกฎหมายเอาผิดผู้บริหารประกันภัยที่ยกเลิกกิจการ กฎหมายการส่งเสริมการควบโอนกิจการ กฎหมายประกันภัยทางทะเลที่เราไม่มีกฎหมายของตัวเอง ยังใช้กฎหมายของสหราชอาณาจักรอยู่เลยครับดอกเตอร์สุทธิผลทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.บอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก้าวย่างต่อไปนี้ คปภ.มีประสบการณ์มากขึ้น จึงได้วาง เก้า มาตรการ เช่น หนึ่ง มาตรการส่งเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจ สอง มาตรการปรับปรุงกฎกติกาหรือหลักเกณฑ์ สาม การถอดบทเรียนจากประกันโควิดเจอจ่ายจบ สี่ การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอย่างจริงจัง ห้า ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน อยากได้ประกันแบบไหน หก การปรับปรุงกฎหมายแม่บทด้านการประกันภัย เจ็ด ส่งเสริมงานวิจัยด้านการประกันภัย ซุปเปอร์วปส แปด สื่อสารกับประชาชนให้เข้าใจ และสุดท้าย เก้า ก็ต้องปรับปรุงองค์กรของตนเองให้ทันสมัยอยู่เสมอครับ คปภ.ประกันภัยก้าวสู่ความท้าทายใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริหารความเสี่ยงอย่างเข้มแข็งยืดหยุ่นและยั่งยืนนะครับ ที่ตลาดนัดเรือบินตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการรวมตัวเรียกร้องความเป็นธรรมหลังอบต.บางปลานำหนังสือราชการสามฉบับมาติดทั่วตลาดโดยมีใจความสำคัญว่าห้ามใช้หรือเข้าไปในพื้นที่ครับสร้างความไม่พอใจกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเรือบินเพราะไม่มีการแจ้งล่วงหน้ากระดาษสามแผ่นทำให้ลูกค้าลดลงครับ
ป้ายเนี่ยมันจะจะทำให้ลูกค้าที่มาใช้บริการในตลาดเราเนี่ยตกใจจำนวนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเหมือนจะน้อยลง
ที่ร้านเมี่ยงปลาเผาบาร์ติดลมก็ไม่เข้าใจทั้งทั้งที่มีหนังสือรับรองให้เปิดร้านอาหารจำหน่ายสุราถูกต้องทุกอย่างก็ออกให้โดยอบต.บางปลา
ก็มีหมดนะครับ แต่ว่าพอมาเปิดร้านปุ๊บใบนี้ก็มาแปะไว้เลย ซึ่งเราก็ไม่กล้าเปิดอ่ะ
ร้านค้าในตลาดอีกหลายร้านก็กล้ากล้ากลัวกลัวเปิดบ้างปิดบ้างเพราะมีภาระค่าใช้จ่ายเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกน้อง
ผมว่าคำสั่งที่นายกมาติดไว้เนี่ยผมผมผมคิดว่านะฮะในความคิดผมเองนะครับผมน่าท่านจะน่าจะออกไปก่อนออกไปก่อนนะฮะแล้วก็เข้ามาคุยชี้แจงกันมาปรึกษากันว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับกรณีแบบนี้
ขอวอนให้ท่านนายกมาคุยกับแม่ค้าว่าคุณต้องการอะไร ไม่ใช่มาทำแบบนี้ แม่ค้าเดือดร้อน
กว่า หนึ่งพัน ร้านค้าฝากชีวิตไว้ที่ตลาดนัดเรือบินอบต.บางปลารีบเข้ามาคุยหาทางออกร่วมกันอย่าปล่อยให้เนิ่นนานวันร้านค้าจะยิ่งเสียโอกาสขาดรายได้นะครับช่วงถามแรงตอบแรงเมื่อพ่อค้าแม่ค้ากล้าถามนายชนินทร์รื่นเริงนายกอบต.บางปลาก็กล้าตอบแต่ตอบเป็นจดหมายน้อยนะครับสรุปไม่ได้ปิดตลาดเรือบินนะเป็นเรื่องของภาษีและสิ่งก่อสร้างที่ยังไม่ถูกต้องจึงต้องมาเคลียร์กันก่อนพ่อค้าแม่ค้าเปิดขายได้ปกติเห็นทีปัญหาจะสลับซับซ้อนเสียแล้วล่ะครับเพราะที่ดินตลาดเรือบินเช่าช่วงซ้อนไปซ้อนมาภาษีรายได้ผลประโยชน์ก็เลยซ้อนไปซ้อนมาสัปดาห์หน้าจะกลับมาทำความจริงให้ประจักษ์นะครับเจ้านายปูนปู
ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ ยูทูบ ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน